พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปความรักราศีพิจิกนะคะ ซึ่งนับเป็นแบบวันที่สากลเนาะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป เดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ1ถ้วยค่ะ9เหรียญ เด็กถือเหรียญ คิงถือเหรียญเขานิ่งๆเนาะ นิ่งๆเชิดๆหยิ่งๆนะคะ ที่เห็นในพลังงานไพ่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณนะคะ 5เหรียญ เด็กเหรียญ คุณทำไมมีเด็กเหรียญเหมือนกันเลย เอ็มเพส 3ไม้เท้านะคะ แล้วเรามาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ คิงถือเหรียญคิงถือไม้นะคะ The World เป็นรักออนไลน์เหรอคะ The Moon เด็กถือเหรียญ <coughs> คุณได้เด็กถือเหรียญถึง3ใบอะเอาจริง <laughs> Hermit เรามาดูกันพลังงานของเขาเนี่ย เขาอะเป็นคนที่ตอนนี้น่าจะยังโสดอยู่ แต่อยากมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ อยากถ้าสมมติว่าความรักอะถ้ามันไม่ดีมันไม่มีความสุขอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินหรืออยากได้ใครสักคนหนึ่งอะที่มีความมั่นคง ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าถึงความมั่นคงไม่ว่าจะฐานะหรือความรู้สึกนะ เพราะเขารู้สึกว่า มันจะดีกว่าถ้าเขาจะต้องมาแบบว่า เหนื่อยอะไม่อยากเหนื่อยเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของฐานะหรือว่าในเรื่องของความรักก็ต้องการความมั่นคงความชัดเจน เพราะว่าถ้าไม่ได้สิ่งที่มั่นคงหรือชัดเจนหรือไม่ดีกับตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ได้ตัวเองได้นะคะ เป็นไพ่ที่เป็นความโสด โสดสวยหล่อรวยนะคะ ดูแพง ส่วนตัวคุณเองก็ช่วงนี้ก็มีปัญหาให้ไม่สบายอกไม่สบายใจเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินด้วยนะคะ หรือกำลังจะนำเงินไปต่อยอดลงทุนอะไรบางอย่าง แต่มันเป็นเงิน ก้อนเล็กๆนะคะ หรือมีความรู้สึก ถ้าในเรื่องของความรู้สึก คุณกำลังเริ่มรู้สึกกับใครบางคน หรืออาจจะแบบ เพิ่งเลิกลาห่างจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่างมา แล้วคุณเองเนี่ยยังไม่สามารถลืมความสัมพันธ์นั้นได้ หรืออีกกรณีหนึ่งคุณรู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมเนาะ Empress อะหมายถึงว่าคุณอาจจะหลงรักคนที่มีความสมบูรณ์แบบ perfect หรืออีกกรณีหนึ่งคุณอาจจะหลงรักคนที่เขาเป็นคุณแม่เนาะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณไปรักแม่นะ หมายถึงว่าคนที่แบบว่าผ่านการมีครอบครัวนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องของระยะทาง การไม่เปิดใจ การรอคอยอะไรบางอย่างเนาะ ซึ่งคุณเองเนี่ยยังไม่ได้ลุย ยังไม่ได้ทำอะไร เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ สนใจนะ แต่ขอดูก่อน สนใจนะ แต่ขอศึกษาดูใจ ส่วนมากคุณจะดูไปการผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วมีความหวาดระแวงความคิดมาก คุณก็คิดมาก เขาก็คิดมาก แล้วมีความรู้สึกที่ดีตรงกัน คือเริ่มความรู้สึก หนึ่งเหรียญทั้งคู่ ก็คืออยากจะเอาความรักความรู้สึกดีๆไปมอบให้ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้น ยังไม่ได้วางแผนความสัมพันธ์ว่าจะไปในทิศทางไหน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบ ถ้าระดับความสัมพันธ์เนี่ยแทบจะไม่กระดิกเลย แทบจะไม่พัฒนาเลย อยู่จุดไหนก็ยังอยู่จุดนั้นนะคะ เป็นการส่องดูกันเงียบๆนะคะ เป็นพลังงานของความเงียบจริงๆ เงียบแบบผู้รู้อะเงียบแบบดูเชิง เงียบแบบดูซิว่าจะอะไรยังไงกันดีนะคะ เรื่องราวมันจะเป็นประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูความรักนะคะของคุณในวันที่1-15 กุมภาพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีความคืบหน้าอะไรนะคะ คิงไม้เท้า 8 ดาบ 2 ถ้วย The Moon Hermit ขอบคุณความเงียบ <laughs> ขอขยาย The Moon หน่อยนะคะ Empress ทำไมได้จะ Empress อะ Hangman แล้วก็4ถ้วยนะคะ ใต้สำรับเนี่ยเป็น <laughs> คิงเหรียญ คุณจะเงียบกันไปถึงไหนเนี่ย <coughs> ความสัมพันธ์เราบอกเลยนะ เหมือนอยาก take action แต่มีปัญหา เหมือนชอบกันแต่คิดมากอะเหมือนมีความรักให้กัน มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหา มีความหวาดระแวง หรือมีความคิดมากในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองหรือตัวเขาเองเนี่ยดูนิ่งๆเงียบๆเนาะ ดูส่องกันไปส่องกันมาหรือสงวนท่าทีอยู่อะไม่ทำอะไรอะ คุณอาจจะไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าของไหม หรือถ้าไม่ใช่คนที่มีเจ้าของเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองสูงมาก หรืออาจจะผ่านการมีครอบครัวอย่างที่นุ่นบอกเพราะเป็น Empress เนาะ แล้วก็อาจจะแบบ มีเรื่องของความเศร้า มีพลังงานของความเครียด นะคะ แล้วก็ความยึดติดอะไรบางอย่าง หรือมันอาจจะติดตรงที่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปได้ยากก็ได้ แล้วคุณก็เลยยังมีความนิ่ง มันอาจจะขาดความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกหรือว่า มันขาดในเรื่องของการฐานะที่มั่นคงบางอย่างเนาะ ความรักครั้งนี้มันเหมือนมันมีปัญหาอยู่ ปัญหาตรงที่ว่าอาจจะไม่เคยแสดงความรู้สึกที่มีต่อกันหรือเปล่า เก็บเงียบ เก็บนิ่งนะคะ ไม่พูดไม่จานะคะ ไม่แสดงออก คาดเดาไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไร อาจจะเป็นประมาณนั้นได้นะคะ ซึ่งในเดือนนี้ <coughs> 1 ถึง 15เนี่ยก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งอยู่ เหมือนทดไว้ในใจอะรู้สึกแต่เก็บไว้ในใจไม่บอกใครนะคะ เหมือนความรักความสัมพันธ์อยากให้เป็นไปในรูปแบบค่อยๆเติบโต ค่อยๆสร้างความรัก ค่อยๆรดน้ำพรวนดินนะคะ ให้มันงอกออกมา โดยที่ต้องมั่นใจนะ ว่าฉันจะไม่ต้องไปแย่งชิงกับใคร ต้องมั่นใจนะว่าฉันจะไม่ต้องไปฟาดฟันกับใครนะ คือแบบไม่อยากเหนื่อยอะ แล้วก็ถ้าเรื่องราวของคุณเคยผ่านเรื่องราวความเสียอกเสียใจมา มันยังเป็นความเศร้าอยู่ มันเป็นเรื่องราวที่ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุที่หนึ่งที่เรามองนะ คุณอาจที่คุณยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้อะ หรือคุณยังไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย คุณยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้ไหม หรือมันผ่านเรื่องราวเศร้าๆมา แล้วไอ้เรื่องราวเศร้าๆเนี้ยความรักความไม่ว่าจะคุณหรือเขานะทั้งคู่เลยก็ได้ มันเหมือนผ่านเรื่องราวความเศร้ามา มันก็เลยยังไม่สามารถก้าวจากปัญหาเดิมๆหรือปัญหานั้นได้ หรือถ้าเป็นฝ่ายคุณกับเขาเคยคบกันเราเลิกกันไปเนี่ย มันเหมือนกับว่ายังไม่สามารถลืมความเศร้าหรือเหตุการณ์ที่มันเป็นประเด็นนั้นได้อะค่ะ มันเลยให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่ได้ พัฒนาหรือเริ่มไปไหน หรือยังไม่ได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่ง นิ่งแบบเป็นเส้นเส้นตรงเลยอะ เหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูคลิปหน้าเนาะว่าความสัมพันธ์มันจะกระเตื้องขึ้นไหม มันจะแก้ปมความรักได้ไหมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากสมัครสมาชิกด้วยนะคะ ใครสมัครแล้วนุ่นขอบพระคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนๆค่ะ นุ่นลืมใส่ตัวอักษรใช่ปะ ตัว W นะคะ ตัวรอเรือนะคะ ตัวผอพึ่ง ตัว F นะคะ เลข2 วันพุธพฤหัสอาทิตย์นะคะธาตุของเขาเนี่ยอาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีมีนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ราศีกันนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย